คุณผู้ชมครับกิจกรรมในวันนี้เนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยครับเราเลยลงความเห็นกันว่าจะให้เด็กๆเนี่ยทำของฝากแลกกันและกันโดยสาวๆเนี่ยก็จะไปอยู่ในชาววังเป็นแบบชาววังนั่งแกะสลักผลไม้ส่วนหนุ่มมาดแมน handsome อย่างเราเนี่ยครับก็จะทำกิจกรรมแบบบ้านๆครับแต่ว่าจะไปทำกิจกรรมอะไรนั้นเนี่ยออกัสขออุบไว้ก่อนนะครับ ส่วนออกัสจะไปหาอะไรทำสักชิ้นเพื่อแลกกับของกินของน้องเพลงน่าสนใจใช่ไหมครับงั้นเราอย่ารอช้ากันเลยดีกว่าครับไปพบกับกิจกรรมหนุ่มน้อยชาวบ้านกับสาวงามชาววังกันเถอะครับเย้
ช่วงกระเป๋าเดินทาง
แม่ดูเหมือนวันนี้จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราตามคุณแม่กับน้องแพนไปดูกันดีกว่าครับ ว่ากิจกรรมแรกที่จะทำกันของสาวๆคืออะไร
เราใช้อุปกรณ์ในการร้อยดอกไม้ มีอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็มีกล้วยไม้ มีดอกรัก แล้วก็ดอกบานไม่รู้โรย แล้วก็คือก้านมะพร้าวค่ะ
บานไม่รู้โรยก้านมะพร้าวทำไมเราใช้ก้านมะพร้าวแทนเข็ม
คือมันสะดวก คือเราสามารถหาได้ง่าย และอีกอย่างหนึ่ง คือเวลาเด็ก ๆ มาเรียน ใช่ไหมคะ ก็จะไม่เป็นอันตรายอะค่ะ เราสามารถถือกลับไปบ้านได้
เห็นหนูขับรถเข้ามาค่ะ มีกุหลาบมอญปลูกหลายแปลงเลยสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ปกติแล้วถ้าไปซื้อมาลัยก็จะเห็นเขาเอากุหลาบมอญมาพับ
ใช่ค่ะ
มาลอย แต่ที่นี่แปลกว่าทำไมไม่เอามาใช้คะ
คือแต่ก่อนนะคะ เราจะใช้กุหลาบมอญมาร้อยค่ะ แต่คือตอนนี้คือกล้วยไม้มันจะหาง่ายและมันถูก
อื ม
เราก็เลยมาเปลี่ยนเป็นกล้วยไม้ คือสอนง่ายกว่า ส่วนกุหลาบมอญตอนนี้เขาก็เลยเอาไปทำเป็นสมุนไพรค่ะ สกัดค่ะ
เป็นน้ำมันหอม
ใช่ค่ะ
อืม
แหมร้อยมาลัยกันยกใหญ่เชียวนะครับท่านผู้ชมดีเหมือนกันครับเด็กๆเนี่ยจะได้รู้ถึงความละเอียดละออของคนไทยในสมัยก่อน
พูดคุยกันเรื่องกุหลาบมอญกันใหญ่เลยนะครับ ว่าแต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่ากุหลาบมอญนอกจากนำมาร้อยมาลัยได้แล้ว ยังมีประโยชน์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ต้นกุหลาบมอญหรือต้นยี่สุนเป็นกุหลาบพันธุ์พื้นเมืองของหงสาวดี โดยเป็นดอกไม้ที่ทรงโปรดของสมเด็จพระนเรศวร พระองค์ทรงนำมาปลูกหลังจากเสร็จสงครามที่เมืองมอญ กุหลาบมอญจัดเป็นไม้พุ่มไม้ดอกกลางแจ้ง มีความสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร นิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับ เพราะมีดอกที่สวยงามและกลิ่นหอม ดูแลง่าย ออกดอกตลอดทั้งปี กุหลาบมอญนิยมนำมาใช้ในการร้อยมาลัย ใช้ในการร้อยพวงอุบะดอกไม้ ในงานมงคล หรือในงานพิธีต่างๆ โดยนำกลีบมาร้อยเป็นพวง นำไปตากแห้งเพื่อทำเป็นชา ทำดอกไม้ประดิษฐ์ และบุหงา นำมาแต่งกลิ่นเครื่องสำอาง ยา ใช้เป็นหัวน้ำหอม หรือทำเป็นน้ำดอกไม้เทศ
เสร็จแล้วค่ะ มาลัยของเราทั้งสองคนค่ะคุณป้า <laughs> สวยไหมคะ
สวยค่ะ
อันนี้เป็นแบบที่ เอ่อ คุณป้าสอนที่เรียนมาจากคุณป้าคืออันนี้ อันนี้เป็น <laughs> จินตนาการของเราเองค่ะ
ค่ะ
แล้วอันนี้เราไปไหว้พระได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เราไปจัดแจกันได้เลยค่ะ
เจอกันได้เลยแล้ว
อันนี้คือเราเรียกเป็นมาลัยตุ้มค่ะ
มาลัยตุ้มนำไปบูชาพระได้
ค่ะ
แล้วก็จัดเพื่อ
ได้ค่ะ จัดแจกันโชว์ได้
บนโต๊ะ บนโต๊ะอาหารใช่ไหมคะอืม
ได้ค่ะ
เราก็รวมปักไว้ในนี้ก่อน ฝากคุณป้าไว้ก่อน
อันนี้ใช่ของแม่
เราลองหัดปักดู
ใช่ค่ะ อ่า แล้วเราก็เสียบไปงั้น
มันเจอกันบนโต๊ะอาหารเรา
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวพอเราร้อยเสร็จเราก็จะกลับไปที่บ้าน เราก็จะไปหาเจกันมาปัก
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม นี่แค่เริ่มต้นนะครับสำหรับกิจกรรมของสาวๆ แต่ยังไม่หมดเท่านี้ใช่ไหมครับน้องออกัส
คุณผู้ชมครับความสุขในครอบครัวเนี่ยหาไม่ยากจริงเลยครับออกัสเห็นครับคุณแม่คุณลูกเนี่ยคุยกันหนุ่งกันหนิงกันเห็นแล้วอิจฉามากๆเลยครับว่าแต่ฝั่งหนุ่มๆจะเป็นไงบ้างเราไปแอบดูกันดีกว่าครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ับ
คุณคันนะครับ
อ่า
สวัสดีครับ
อ่าชื่อพ่อกันนะครับอันนี้ลูกชื่อ
ครับ
น้องอะไรเอ่ย
คุณพัก
คุณพัทอ่าอันนี้ชื่อครูเอกครับ
อ่าคุณพาร์ทอ่าคุณครู ครับ วันนี้ค
<laughs>
รูเอกมาสอนอะไรเรากันนะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนปั้นช้างเป็นอ่าเป็นสัตว์ง่ายๆวันนี้นะครับอ่า
ช้างช้าง
นี่ดู
ครับ
ช้างช้างตัวไหนช้าง
ดิตัวไหนช้างครับตัวไหนช้าง
ตัวนี้
อ่าช้าง
อ่าโอเค
ต้องนะครับ
<laughs>
โอเคครับอ่า
อ่าอันนี้นะครับจะเป็นดิน อันนี้เขาเรียกว่าดินเหนียวนะครับ เราขุดมาจากท้องนานะครับที่ชาวนาปลูกข้าวโดยทั่วไป
ไหน ไหนไหนช้าง
อ่าเราขุดมาเราก็นำมา
ไหนครับช้าง
อันนี้เอาคือเอามาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะ
ผิดนะคะ
เนื้อเนื้อดินจะละเอียด จะไม่มีพวกกรวดทราย
ผิดนะ
อ่าเวลาล้าง
อืม
คะ
ทำความสะอาดเราก็เอามากรองผ่านตะแกรง
ครับ
อ่าแล้วก็พักไว้แล้วก็ดูดอ่าระหว่างเนื้อดินกับน้ำเนี่ยมันจะแยก อ่าเสร็จแล้วเราก็ดูดน้ำออกโดยประมาณ
อืม อืม
มาครับ
ห้าวันถึงจะนำมาใช้ได้นะครับอ่านี่คือดินเหนียวที่เราจะนำมาใช้อ่าลองจับดูครับ
ไหนครับช้าง ใช่ครับ
เอาจับดูสิพัดจับดิ
อ่า โอเคอย่างแรกเดี๋ยวเราทำจมูกช้างก่อนครับ
จมูกช้าง
ใช้สองนิ้วบีบให้เป็นงวงช้างขึ้นมา
ดี
งวงช้างก็เหมือนมือนะครับเอาหางเข้าปาก
มือช้าง
อ่ามือช้างต่อไปด้านข้างนะครับตรงนี้นะเราใช้สองนิ้วเหมือนกันบีบให้เป็นใบหู
บีบ เป็นหู
อ่าเป็นใบหู
หู
เราดันงวงตั้งขึ้น
นี่ไง
อ่าตั้งขึ้น
อ่าเอาดันขึ้นอ่าตั้งขึ้น
แล้วงอตรงปลายหน่อยนึง
ต้องขึ้นอย่างนี้ไง
แต่งอตรงไปหน่อยนึง
อ่าต่อไปนะครับ
เราไปอะไรครับ
ข้างใต้ตรงนี้นะครับเราแบ่งให้เป็นขาสี่ขาเล็กๆอ่าต่อไปดึงหางดึงหาง
โอ้ยดึงหาง
ดึงหางออกมายาวๆต่อไปเราก็จะใช้ไม้ของเรานะครับเมื่อกี้มาทำตาสองข้างอ่าอ่าทำปากด้วยอ่าปากยิ้มปาก
โอ้ยดึงหาง สอนหนูทำหน่อย
โอ
ยิ้ม้
ยช้างยิ้ม
เชอช้างนัวหูเชอชิงล่ามโล
อืม อ่าเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยคร
อ่าช้างอ่าคนละตัวแบบนี้
ับช้าง
โอ้โห คุณพ่อคุณลูกสนุกสนานกับการปั้นช้างกันยกใหญ่เชียว และแล้วก็ได้ช้างหลายตัวเอาไว้ให้พี่แพนแล้วนะครับน้องพัด
ขอบคุณมากนะครั
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณมากนะคะ
บ
ับ
น้องพัดครับน้องพัดครับ
ครับ
อยากไปปั้นหม้อไหมครับ
อย่าครับ
นะเราไปปั้นหม้อกันไหม
อ้าว
ชัยโย
โล
เอออ้าวเราไปกันเถอะ
หลังจากที่ปั้นช้างกันเสร็จแล้ว ตอนนี้คุณพ่อก็พาน้องพัดมาลองปั้นหม้อกันบ้างครับ จะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยครับ
ในการแบ่งดินเราจะใช้สองนิ้วข้างขวา
ครับ
นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะคีบด้านข้าง
ครับ ครับ
แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาพร้อมๆกันอ่ะมาค่ะ
ครับ
สองนิ้วข้างขวา
สองนิ้วขวา
ใช่ ค่อยๆเบาๆนะคะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบีบนะคะ เบาๆเบาๆค่อยๆปล่อยมือออกค่ะ ปล่อยมือออกอุ๊บ <laughs> ใช่ ถ้าแรงเกินไปมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ <laughs> ดันขึ้นมาหน่อย อ่า ให้เป็นถ้วย แล้วก็ใช้อุ้งมือค่ะสองข้างประคองไว้ก่อน
ครับ สองข้าง
ค่ะ ประคองไว้เบาๆ อย่าแรงมากเกินไปนะคะ นิ้วชี้หนึ่งนิ้ว นิ้วชี้ นิ้วชี้ อ่ะ กดไป ให้มันแบนๆหน่อย โอ้ ใช้นิ้วก้อยนะ มีนิ้วก้อยไหม นิ้วก้อย อ่า นิ้วก้อย เอาเล็บหน่อย ทำเป็นลวดลาย ทำเป็นลวดลาย
โอ้โหโอ้โห
ทำเป็นลวดลาย เอาพอค่ะ พอแล้ว แล้วก็ทำการใช้ได้นะคะ ตัดออก
ครับ
อ่ะ จับเลยค่ะ แล้วก็อ้อมมาด้านหน้า แล้วก็เราจะดึงถอยหลังกลับไป หนึ่งสองดึง
สองสาม
อันนี้คือขาดแล้วนะคะ
ขาดแล้วเหรอ
ใช่ แล้วเราก็ใช้อุ้งมือสองข้าง อ่ะ เข้ามาประคอง หนึ่ง สอง ยก
อ้า
ว้าว
ว
เสร็จแล
ชอบไหม้
ว
นี่ฝีมือใคร
ฝีมือพัดกับฝีมือป๊า
อ๋อ
สุดยอดเลยให้รางวัลหน่อย
อะค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ สาม นิ้วนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อช่วยหน่อยนะคะ ช่วยกดลงไป ให้มันเป็นลวดลาย
ปุ๊บอ่ะปุ๊บอ่ะปุ๊บอ่ะปุ๊บปุ๊บโอ้แรงจังเลย
พัดแรงเยอะ
แรงเยอะอ่า
ผัดแรงเยอะ โอเค
อันนี้ฝีมือใคร
ฝีมือพัดกับป๊า
อันนี้ฝีมือใคร
ฝีมือพัด
สุดยอดเล
อืม
ย
อันนี้เอาไปปั้น
อันนี้ไว้
ใช่
อันนี้หมดนี้สามารถใช้ได้ประมาณกี่กี่ภาชนะเนี่ย
ก็ประมาณสัก สิบ
สิบภาชนะ
ใช่ค่ะ
อื มพาครับ
ครับ
ต่อไปให้รางวัลหน่อยนะเย้เย้เย้อ่ะ
อุ๊ย <laughs>
บ้า
ให้คนอื่นด้วย
อุ๊ย <laughs>
คนอื่นก็วิ่งหนีหมดเลยสิ
โอ้โห เพลิดเพลินสนุกสนานกันจังเลยนะครับคุณพ่อน้องพัด ว่าแต่ทางสาวๆเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะ
สวัสดีค่ะ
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 แม่แอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องแพนค่ะ
พี่ไผ่นะคะ
พี่ไผ่คนสวย
<laughs>
วันนี้พี่ไผ่จะมาเป็นครูฝึกสอนให้เรา
ฝึกสมาธิ
เรื่องแกะสลัก การแกะสลักเนาะ
ค่ะ
รู้จักรู้จักไหมคะ แกะสลักคืออะไร
แกะสลัก
แกะสลักคืออะไรคะ ถามพี่ไผ่สิ
<laughs>
ก็คือแกะออกมาแล้วก็ทำให้มันเป็นสลัดใช่ไหมคะ
ทำให้เป็นสลักใช่ไหมคะพี่ไผ่
ค่ะ ทำให้เป็นดอกไม้ค่ะแกะผักให้เป็นดอกไม้ให้สวยงามค่ะ
ทำให้เป็นดอกไม้ วันนี้
ใบไม้แบบนี
ใช่
้
อุปกรณ์ที่ใช้ ดูซิว่ามีอะไรบ้าง
มีด
อ่า นี่เรียกว่า
ค่ะ
มีด
ค่ะ ต้องใช้ต้องใช้
แล้วก็
มีดแหลมกว่าเดิมค่ะ
ตัวนี้เป็นเกาก่อนนะคะ ต้องเกาค่ะ
เกาเกาคืออะไรคะ
เกา
อ่าไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ทำให้เป็นรูปทรงค่ะ ทำให้เป็นรูปทรงค่ะเกาค่ะทำให้เป็นรูปทรง
เกลาใช่ไหมคะเกลาการเกลา
แล้วก็เราก็มาใช้มีดเล่มนี้ค่ะ แกะ
อ๋อ อันนี้เคยเห็นไหมคะ
ใช้เล่มเดียวเลยนะคะ แกะใช้เล่มนี้เล่มเดียวเลย
ไม่เคยเห็น มีดแกะสลักเคยใช้ไหมลูกในในห้องเรียน อ๋อ ไม่เคยเนาะ
ไม่เคยค่ะ
เนี่ยค่ะ ก็มีแครอทค่ะ มีแตงร้านนะคะ
แต่งร้าน
ลูกใหญ่ก็เรียกแตงร้านค่ะ
อร่อย
ลูกเล็กก็แตงกวานะคะ
อ๋อ
ค่ะ
รสชาติคล้ายกัน
แล้วก็มะเขือเทศค่ะ อันนี้บีทรูท
บิทรูทรู้บิทรูทมีสีอะไรรู้ป่ะ สีอะไรสี
สี
ข้างในจะแดงนะคะ
อะไรข้างในสีอะไรคะ
แดงธรรมชาติค่ะ
เคยเห็นแบบสีม่วง
อ่านั่นแหละ
อ่
ม่วง
ค่ะ แดงม่วงบิทรูทอร่อย
าเนี่ยค่ะ
บำรุงเลือดค่ะอันนี้
สีแดงธรรมชาตินะคะ หัวจะอยู่ใต้ดินเหมือนแครอทอะค่ะ
แล้วมันกินได้
ค่ะ กินได้สิคะ
ทานได้ค่ะทานดิบ
ที่เราปั่นน้ำบิทรูทสีแดงอะค่ะ
ก็แปลว่าเอาอันนี้มากินได้เลยใช่ไหม
อันนี้ก็กินได้หมดเลย ผักที่เรามาใช้ก็กินได้หมด
สีเหลืองนี่รู้จักไหมคะ
อ่าดู
อะไรคะ
โอ
ฟักทองหัวใหญ่ๆ
อ่า
้ ใช่แล้วหัวใหญ่ๆแต่ไม่ได้อยู่ใต้ดินนะคะ
ที่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น
ผักทอง
ก็มัน
มันจะเลื้อย
ขึ้นมา
ใช่
ค่ะ
ต้น
อ่ะ อันนี้มาเริ่ม
อ่ะ ดูซิ
ลองเริ่ม
เหมือนดินสอเลย
ลองค่ะ หลาวเหมือนดินสอนะคะ
กินเลยได้ไหม
กินอีกแล้วสงสัยจะหิว
<laughs>
โอเคเดี๋ยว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 เรา
เหลาเหมือนดินสอนะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วก็ เริ่มประมาณห้ากีบนะคะหนึ่งกีบ
อุ๊ยอืม
ทำมือ
ห้ามหลุดออกจากกัน
ห้ามค่ะสองค่ะ
ไม่งั้นดอกไม้จะเป็นกลีบ
สามค่ะ
ไม่คิดไปไหนละคะไหนคุณแม่ขอดู
สี่นะคะ
สวยมาก
อันนี้กลีบสุดท้ายค่ะ
โอ้ยคุณแม่ มันเป็นงานที่ง่ายของสำหรับคุณแม่แล้ว
เออลูกขอทำอันหนึ่ง มีอันไหนทำได้บ้างคะ
มีไหนทำได้บ้างคะมะเขือเทศ
มะเขือเทศนะคะ
โอ้
วนไปเรื่อยๆเลยค่ะจนสุดเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
อ่าคราวนี้แหละ
จนให้มันหมดใช่ไหม
ค่ะให้หมดเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวคุณแม่ช่วยจับมือก่อนครั้งแรกคุณแม่ก็จะสอนอ่า
ระวังมือนะคะ
อืมต้องหนาหน่อยเนาะมันจะได้
ค่ะต้องหนานิดนึง
ได้ไหมคะหนูลองทีคะลูก อ่าต้องระวังนิ้วด้วยอ่าเดี๋ยวคุณแม่ช่วยไปทางนี้ด้านล่างนิดนึงเนาะ
ระวังมือนะคะ
อุ๊ย เคยเห็นใช่ไหมคะ เยี่ยมเลยค่ะ
ได้ไหมคะ
สวยมาก ค่อยๆทำได้ทำได้ เก่งคุณแม่ให้กำลังใจ ถ้าทำอย่างนี้ได้ไหมอะ
ไม่ใช่
แน่ได้ดัดแปลงได้เห็นปะล่ะนี่นี่
อันนี้มันเหมือนเป็นไฟอันนี้ก็คือเตา
กำลังคิดจินตนาการว่าเหมือนอะไรได้
แล้วก็เอาไปล้างแล้วก็กินเลยได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะคุณปกติก็ทานได้ละค่ะลูก
เดี๋ยวเราจะมาลองแกะแครอทให้เป็นใบไม้ดูนะคะ
ค่ะเป็นใบไม้ให้ได้
ค่ะ ค่ะ
กี่กี่กลีบคะกี่แฉกค่ะ
ลงมาสุดเลยค่ะลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ
นี่เดี๋ยวเราจะไปแกะให้คุณพ่อกับน้องทานที่บ้าน ประมาณสามชั่วโมงกว่าจะได้ทานอาหารเพราะว่าคุณแม่ต้องแกะสลักก่อน
ตื่นแต่เช้าตีห้าค่ะแล้วก็ทานอาหารเป็นอาหารเย็นนะคะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คงจะเป็นอย่างนั้นแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะงานแกะสลักของเรา ของคุณแม่เป็นใบไม้ของลูกเป็นอะไรคะ
ดอกกุหลาบ
ทำด้วยอะไรคะอันนี้
มะเขือเทศที่หนูชอบกิน
ของคุณแม่ทำด้วยแครอทสวยมากเลยค่ะพี่ไผ่ของหนูใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้ค่ะ
ผลงานชิ้นแรก
ใช้ได้ค่ะใบแรกใช้ได้ค่ะ
สวยงามตามจินตนาการของทั้งคุณแม่และคุณลูกเลยนะครับ รับรองว่าต่อไปอาหารบนโต๊ะทานข้าวของบ้านนี้ จะต้องสวยสดงดงามแน่ๆเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์ปลายจวักของแท้ตำรับชาววังเลยล่ะครับ
ครอบครัวแขกรับเชิญของเราเนี่ยฮึดมากๆ ขอทำกิจกรรมต่อยาวๆ โอ้โห ครอบครัวนักทดลองนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับกิจกรรมต่อไปครับ พักสักครู่ครับ
แหมหนุ่มๆสาวๆครอบครัวนี้ดูเพลิดเพลินกันจังเลยนะครับ แต่ว่าที่นี่ยังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายรอกันอยู่ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามกันครับ